ทำงานดีมีงานเพิ่ม โอ้คำนี้โนบิได้ยินมาตั้งแต่นานนานแล้วฮะเป็นคำฮิตติดหูมากเลย ว่าเวลาที่สั่งงานใครแล้วก็จะสั่งตั้งแต่คนนั้นแหละ สั่งแต่อยู่คนเดียวนั่นแหละ หมดโรงเรียนมันมีแค่เราหรือไงวะอะไรทำนองนั้นนะฮะสำหรับคุณครูที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับอยากให้คุณครูได้ภูมิใจในตัวเองซะเหลือเกินว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพอ่ะคือคุณครูแต่ละคนก็มีความเก่งความถนัดไม่เหมือนกันนะครับครูบางคนอาจจะเก่งในด้านการคุมนักเรียน บางคนจะทำเอกสารดีงามเป็นเลิศ บางคนก็ไอทีฉ่ำเชียวงานเดียวกันเนี่ยบางคนใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะใช้แค่สิบนาทียี่สิบนาทีบางคนอาจจะเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่ใช้เวลาเป็นวันหรือสองวันก็มีเพราะฉะนั้นคนที่มอบหมายงานนะก็จะมอบหมายให้กับคนที่เหมาะสมที่สุดและก็ใช้เวลาให้มันน้อยที่สุดนั่นเองเพียงแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะกลับทำมันได้ดีกว่าคนอื่นๆในหลายๆด้านมันก็เลยดูเหมือนว่างานจะวนกลับมาหาคุณบ่อยๆหรือไม่คุณก็อาจจะเสียเหลี่ยมให้กับพวกขี้เกียจทั้งหลายที่วันๆไม่คิดจะสร้างอะไรมีแต่พูดคำว่าทำไม่เป็นถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็คนเหล่านั้นน่ะพิจารณาตัวเองด้วยนะจ๊ะ